คือจริงๆเรารู้สึกว่าคือเวลาจากจากโชว์ แอล โอ แอล อะไรเงี้ยเราเราเห็นภาพไบร์ทวินแบบมีฮิปฮอปมีอะไรเงี้ยแต่ตั้งแต่เราเล่นมาเรายังไม่มี
อ่า
part ฮิปฮอปเลยถูกไหม
อ่าครับ
เราก็เลยพยายามที่จะเลือกแรปเปอร์สักคนหนึ่งที่ตัวท็อปอะอยากได้แบบ
ท็อปที่สุดของประเทศ
อยากได้ตัวท็อปสักคนหนึ่งแล้วผมคิดใครไม่ออกจริงๆนอกจากพี่กอล์ฟ Fucking Hero
โอ้โห
ถูกต้องเลยครับ
ทำไมมันเป็นเกียรติกับผมอย่างนี้คือเอาจริงๆนะเอาจริงๆนะ
ครับ
ผมเข้าใจเอาเองนะ
อ่า
เพราะว่าผมคิดเอาเองว่าที่ที่คุณเลือกผมมาเพราะว่าเรายืนกันสามคนแล้วจะคล้าย เอฟ โฟร์ มากๆเลยหมายถึงว่าเราสามคนน้ำหนักรวมกันเท่ากับ เอฟ โฟร์ สี่คนครับผมเป็นความฝันของผมมากผมขอคุณอย่างหนึ่งไม่ไว้วันนี้
ไม่ไม่ไม่
Merry Christmas
โอ้ครับ
ผมขอของขวัญของขวัญของขวัญจากคุณอย่างหนึ่ง
ยังไงครับ
ยังไงฮะ
ผมเนี่ยโตมากับ เอฟ โฟร์ ยุคแบบไต้หวัน
ครับ
บอกว่าจะให้ผมแบบ
ผมขอได้ไหม
ยังไงครับ
ผมขอแบบคุณสามคุณทำกับผมคำนี้อย่างเงี้ย เอฟโฟร์
ขอโทษนะครับผมเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไม่ไม่ไม่
วันนี้รันทูไม่มี
วันนี้
ได้ไหม
เอาได้ได้ได้ครับพี่
ได้ไหมได้ไหมตัดออกก็ได้ตัดออกก็ได้ถ้ามันติดอะไรตัดออกก็ได้
ไม่
ได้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 
ได้นะได้นะ
กันเองกันเองวันนี้ปาร์ตี้ในบ้าน
นับ นับเดี๋ยวถ้าถ้านับหนึ่งสองสามอย่างนี้แล้วพูดพร้อมกันว่า เอฟ โฟร์ นะ
ผมขอทุกคนพูดพร้อม
พร้อมนะอ่ะชูชู
อ่าทุกคนนะ
กันด้วยนะ
ดิวนานนี้นะ
พร้อมนะ
ดูอยู่นะ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
พร้อมนะทำท่าเดียวกันนะ
พร้อมนะพร้อมนะทำท่าเดียวกันนะ
โอเค
หนึ่งสองสาม
โอ้โห
มันเป็นยุคเก้าสิบของผม ขอบคุณมากๆเลย
เฮ้ย เพลง
โอ้ขอบคุณ
ขอบคุณ
เมื่อกี้
มากวันนี้ขอบคุณพี่ก๊อฟมากครับจริง
มากๆเลย ครับขอบ
ๆ คือผมไม่เคยมีโอกาสได้ร่วมงานพี่ก๊อฟเลยครับ
ครับผม
คืออย่างล่าสุดเนี่ยก็ไปงาน Big Mountain กับพี่ไบร์ทใช่ไหมครับ ได้ร่วมงานกับพี่ไบร์ทเนี่ยค่อนข้างหลายงานแล้ว
หลายรอบแล้วหลายรอบอยู่
ผมขออนุญาตฝากเนื้อฝากตัวด้วยได้ไหมครับ
พอพอจะแบบ
อย่างผมนี่พอจะเป็นแบบว่าแรปเปอร์ได้ป่ะแรปเปอร์
ไม่ไม่ไม่แบบคิดภาพแบบทำเพลงแล้วแบบเอ้ยพี่กอล์ฟแรปอยากได้ main vocal อะไรอย่างเงี้ยผมว่าคิดถึงเอ้ย main dance
ผมกำลังจะมาถามบนเวทีเพื่อเป็นคำมั่นสัญญาเลยว่าปีหน้าขอไบร์ทวินหรือว่าวินคนหนึ่งมาช่วยงานผมอีกสักเพลงหนึ่งได้ไหม
อยากฟังไหมครับ
อยากฟังไหมฮะ
ได้ไหม
อยากฟังไหมฮะ
แต่เมื่อกี้ผมชอบเพลงเมื่อกี้มากเลยอ่ะเสียดายอยากเล่นด้วย
มันนี่แฮปปี้ใช่ไหม
ใช่ผมชอบศิลปินท่านหนึ่งในในเพลงนั้นมาก
อ๋อใคร
นั่นก็คือ
มินนี่
จริง ๆ มีอีกท่านหนึ่งครับพี่ก๊อฟ
ครับ
ผมชอบเขามาก
ใครใคร
ชอบเขามากโยบอยทีเจครับ
คุณไม่พูดอะไรออกมาให้มันตรงไปตรงมาสักหน่อยแล้วครับผม
เราเล่นเราเล่นชอบพี่กอล์ฟชอบพี่กอล์ฟ
ชอบพี่ก๊อฟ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 
ขอบคุณมากเลยครับผมเป็นเกียรติมากครับขอบพระคุณมากครับผม
ชอบพี่กอล์ฟ ครับผมยินดีมากครับขอเสียงให้พี่กอล์ฟ Fucking Hero อีกครั้งครับ
ขอบคุณพี่ก๊อฟครับ เย้ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับน้อง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากขอบคุณไบร์ทวินมากครับ